ไฟฟ้าหงสาจัดกิจกรรม Nan Thank Press สองพันยี่สิบสาม เพื่อแสดงความขอบคุณคณะสื่อมวลชนจังหวัดน่าน บริษัทไฟฟ้าหงสาจำกัดจัดกิจกรรม Nan Thank Press สองพันยี่สิบสาม ขึ้น ในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการนำคณะสื่อมวลชนจังหวัดน่าน เข้าทัศนศึกษาดูงานการดำเนินงานของบริษัทไฟฟ้าหงสาจำกัด พร้อมทั้งศึกษาเส้นทางเศรษฐกิจสายใหม่ และการท่องเที่ยวน่าน หงสาหลวงพระบาง โดยวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม นายยุทธนาจุลพันทอง ผู้อำนวยการสื่อสารองค์กรบริษัทไฟฟ้าหงสาจำกัด พร้อมคณะให้การต้อนรับคณะสื่อมวลชนจังหวัดน่าน ณ อาคารหงคำชัยคาร โดยมีการพบปะพร้อมทั้งนำเสนอข้อมูลเพื่อให้ทราบถึงการดำเนินการของโครงการไฟฟ้าหงสา ทั้งในด้านต่างๆที่สำคัญ เช่น การปฏิบัติการโรงงานไฟฟ้า การบริหารงานเหมืองแร่ การบริหารงานเหมืองถ่านหินลิกไนต์ การพัฒนาสังคม การจัดการด้านสิ่งแวดล้อมของโครงการที่มีประสิทธิภาพเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมระดับมาตรฐานการจัดการสิ่งแวดล้อมระดับสากล ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง เวอร์ชันปี สองพันสิบห้า และการดำเนินงานที่มีความปลอดภัยสูงสุดตามมาตรการระบบการจัดการชีวนามัย ความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมในการทำงาน ไอ เอส โอ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง เวอร์ชันปี สองพันสิบแปด หลังจากนั้นทางคณะได้เดินทางต่อไปยังแขวงหลวงพระบาง สปป.ลาว เพื่อศึกษาเส้นทางเศรษฐกิจสายใหม่ และการท่องเที่ยวน่าน หงสา หลวงพระบาง โดยในช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม นายคทายุทธชูพูล กรรมการผู้จัดการบริษัทไฟฟ้าหงสาจำกัด ได้ให้เกียรติเดินทางไปยังแขวงหลวงพระบาง สปป.ลาว เพื่อพบปะกับคณะสื่อมวลชนจังหวัดน่าน รวมทั้งทีมงานฝ่ายสื่อสารองค์กร ในงานมีพิธีการบายศรีสู่ขวัญและรับประทานอาหารเย็นร่วมกันกับคณะสื่อมวลชนจังหวัดน่าน โดยบรรยากาศภายในงานนั้นเป็นไปอย่างอบอุ่น และเป็นกันเอง ท่ามกลางความประทับใจของทั้งสองฝ่าย สำหรับการจัดกิจกรรม Nan Thank Press สองพันยี่สิบสาม เป็นกิจกรรมที่ฝ่ายสื่อสารองค์กรสำนักงานน่านจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อให้เป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีและกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นกันมากยิ่งขึ้น ระหว่างบริษัทไฟฟ้าหงสาจำกัด และสื่อมวลชนจังหวัดน่าน อีกทั้งยังเป็นการถือโอกาสแสดงความขอบคุณมายังคณะสื่อมวลชนจังหวัดน่าน ที่ให้การสนับสนุนของโครงการไฟฟ้าหงสาด้วยดีเสมอมา